เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
10 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ดูสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ทั่วโลกกันก่อนตอนนี้ก็ติดเชื้อทะลุไปกว่า 83 ล้านรายแล้ว สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ประจำวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ค่ะ ช่วงเวลาประมาณ 9:20 น.ตามเวลาในประเทศไทย ตอนนี้พบการติดเชื้อทั่วโลกรวมแล้วทั้งสิ้น 83,060,276 รายค่ะ เสียชีวิตไปแล้ว 1,812,046 ราย รักษาหายไปแล้ว 58,861,800 รายค่ะประเทศที่พบการติดเชื้อมากที่สุดอย่างสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะคะติดเชื้อทะลุไป 20,216,991 ราย และก็เสียชีวิตไปแล้ว 350,778 รายค่ะส่วนอินเดียนะคะติดเชื้อ 10,267,283 รายค่ะเสียชีวิต 148,774 ราย บราซิลติดเชื้อ 7,619,970 รายค่ะเสียชีวิต 193,940 ราย ส่วนรัสเซียนะคะติดเชื้อ 3,131,550 รายค่ะเสียชีวิต 56,426 รายฝรั่งเศสติดเชื้อ 2,600,498 รายเสียชีวิต 64,381 รายค่ะขณะที่ประเทศเมียนมาตอนนี้อยู่อันดับที่ 69 ค่ะติดเชื้อรวมไป 123,741 รายแล้วและเสียชีวิตไป 2,664 รายประเทศไทยขยับอันดับขึ้นมาอยู่ 139 แล้วค่ะติดเชื้อ 6,690 รายเสียชีวิตไป 61 รายค่ะรักษาหายแล้ว 4,212 รายค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะสั่งเร่งสาธารณสุขจัดหาวัคซีนโควิด -19 จากหลายๆบริษัทค่ะเพื่อให้คนไทยได้เข้าถึงมากที่สุด นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการจัดหาวัคซีนโควิด -19 ให้กับคนไทยนะคะนายกรัฐมนตรีก็เร่งรัดให้กระทรวงสาธารณสุขจัดหาวัคซีนในทุกช่องทางค่ะเพื่อให้คนไทยได้เข้าถึงวัคซีนได้เร็วที่สุดโดยกำหนดการจัดหาวัคซีนเพื่อให้ครอบคลุมไม่น้อยกว่า50%ของประชาชนไทยในปี 2564 นี้ซึ่งก็มีการดำเนินการนะคะในหลากหลายแนวทางค่ะและถึงแม้ไทยเราจะจองวัคซีนของแอสตราเซเนกาไป 26 ล้านโดสนะคะแต่การจองซื้อวัคซีนก็ยังคงเป็นข้อตกลงชุดแรกค่ะทั้งนี้นะคะไม่ได้มีการเจาะจงว่าจะต้องร่วมมือกับบริษัทไหนนะคะซึ่งขณะนี้นายกรัฐมนตรีก็มอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขไปเจรจากับผู้ผลิตวัคซีนรายอื่นๆอีกหลายบริษัทเลยค่ะและก็มีกำหนดแผนการใช้วัคซีนให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการฟื้นฟูประเทศจากสถานการณ์การระบาดครั้งนี้โดยเร็วที่สุดค่ะ ทางนี้นายกรัฐมนตรีมีความเป็นห่วงประชาชนทุกคนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เสียสละดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสามารถนะคะด้วยเต็มกำลังความสามารถและเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดจึงขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังค่ะดูแลตนเองด้วยความไม่ประมาทนะคะทางนี้การแพร่กระจายของโควิด -19 ตอนนี้เพิ่มขึ้นต่อเนื่องในหลายจังหวัดนายกรัฐมนตรีก็ขอให้ประชาชนปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดในการเดินทางข้ามจังหวัดและก็ขอให้หลีกเลี่ยงนะคะการทำกิจกรรมที่มีการรวมตัวของผู้คนค่ะ ส่วนททท.เองก็บอกว่าปีใหม่นี้ท่องเที่ยวเงียบเหงามากค่ะยอดจองโรงแรมลดฮวบไปกว่า 40% นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะว่าภาพรวมการท่องเที่ยวช่วงปลายปีแล้วก็ปีใหม่ 2564 นะคะถือว่าเงียบเหงาเกือบทุกพื้นที่เลยค่ะยอดจองโรงแรมที่พักลดเหลือเพียง 40% เท่านั้นนะคะเนื่องจากว่าประชาชนส่วนใหญ่ระมัดระวังเรื่องการออกจากบ้านลดความเสี่ยงในการติดโควิด -19 ทำให้ผู้ประกอบการตอนนี้ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากค่ะทางนี้ททท.คาดการณ์ว่าในช่วงปีใหม่ที่จะมีการเดินทางท่องเที่ยวนะคะในประเทศ 2.7 ล้านคนน่าจะมีเงินสะพัดค่ะอยู่ที่ประมาณ 1.6 หมื่นล้านบาทแต่อย่างไรก็ตามก็ขอความร่วมมือประชาชนคนไทยด้วยนะคะหากเดินทางท่องเที่ยวปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อลดความเสี่ยงด้วยค่ะ จบการเสนอข่าว 10:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.